I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now.
แอร์เย็นไหม
เย็น
ห้องนี้ก็เย็นต้องมาดูดิไม่เย็นเปิดเลย
ไปกี่องศา
เหี้ยร้อนชิบหายเลย นอนกันได้ไหน
คูลแล้ว หมดคูลแล้วแต่มันก็ไม่เย็น
ครู เออว่ะ
เรื่องจริงเลย ไปไหนนี่หาอะไรกินเหรอ
แล้วเพื่อนพี่
อ๋อ
พี่ต้องแจ้งเขาแล้วแหละ ตอนมันก็ปรับถูกกันนะ โทรมาละ โหล โหล ไปรับเพื่อนก่อนพี่เบล เพื่อนอยู่สนามบิน <laughs> โหลเพื่อน
เออกูรออยู่ ตรง
เฮ้ย
แล้วมึงขับพอมึงขับเข้ามาใช่ป่ะเดี๋ยวกูละพอมึงขับเข้ามามึงวนมาตามทางเลยมึงจะเจอประตูหนึ่ง แล้วมึงขับ เลยประตูหนึ่งมากูจะอยู่ตรงที่พักดูดบุหรี่เว้ย เดี๋ยวกูโบกมึงเองอ่ะ
เออเออโอเคได้ได้
เพราะว่ามันมีทางเข้าทางออกอ่ะ
ลืมกุญแจรถเลยเฮีย
ขับอะไรมารับเนี่ย
อะไรนะ
ขับอะไรมารับกู
ขับฟีโน่ดิสกูปปี้ไอ
ไม่เอา
ขับสกูปปี้ไอไปรับ รถใช้งาน
ไอ้นี่มารับกูแลมโบกินี่นี่ แม่มึงไม่เปิดตัวแบบอลังการอ่ะ มึงไม่ขับแลมโบกินี่วะ
แลมโบกินี่รอกูถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยเฉพาะทุกวันนี้สองตัวท้ายยังไม่ถูกเลย ลองแลมโบกินี่
รู้ว่าของรางวัลที่หนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ฮะ
อ่าผู้ชายเลิกกับแฟนไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผู้ชายไม่รู้จะซื้ออะไรแม่ซื้อซื้อเลข เลขไอ้นี่เลขพศแฟน เขียนแม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ที่เพิ่งเลิกไป
เออเดี๋ยวกูขับรถก่อน โหลเออเออ
เร็วๆเลย
เออ อึ๊บ โอเค โย่ <laughs> มีคนงอแงอยากตามมาเที่ยวเชียงใหม่ ก็ต้องไปรับมันอีกสนามบิน ยืมรถพี่เหมียวไปแล้วกันครับผม ครับง่ายๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหนวะเนี่ย เยโดมีที่จับโทรศัพท์โคตรเท่ สะดวกสบาย มันจะหลุดไหมเนี่ย ไม่ใช่โทรศัพท์กระเด็นตกพัง ไอ้เจบอกว่ามันอยู่ประตูหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าประตูหนึ่งมันอยู่ตรงไหน อีกเจ็ดนาทีถึงครับจากที่พัก ไม่ไกลมากนะครับสนามบินใกล้ๆ ตอนแรกว่าจะไปรอมาที่สนามบินนั่นแหละใกล้ๆถึงเวลาอะไรเงี้ย แต่พอดูเวลาแล้วมัน ห้านาทีไม่ถึงสิบนาทีเงี้ยก็รอให้มันมาถึงแล้วค่อยออกไปรับ <laughs> ขี้เกียจ ขี้เกียจไปนั่งรอ พอตอนกลางวันแดดโคตรร้อนอ่ะ แดดเผากันเลยทีเดียวเชียว แดดเปรี้ยงเลย แอมบูเลนซ์ ขอไปก่อนแล้วกัน โอ้ยโทรศัพท์ โอ้ยจะรอดป่ะเนาะ สนามบิน อ่าสักเลนครับสักเลนสักเลนเถอะ ตกใจหมดเลย โอดี้นิวครับสนับสนุนโดยโอนี่ดิวนะครับ โอดี้นิว อีหยังวะ คนเยอะแต่แต่กา <laughs> เราต้องเลี้ยวซ้ายนี่นะ ซ้ายไหนวะซ้ายข้างหน้านะ ไม่เคยมาด้วยสนามบินที่นี่ ประตูหนึ่งกับเพื่อน เพื่อนให้เรามารับประตูหนึ่งเหรอ ไปเดี๋ยวนะคอยดูนะเดี๋ยวมันจะบ่นนะว่าว่าว่าไม่เอารถมารับนะ เอารถ XMAX มารับเอารถคนอื่นมารับนะคอยดูมันจะบ่นนะ <laughs> คือประเด็นไม่ใช่อะไรหรอกไม่อยากเอาคันใหญ่มาไง BIGBIKE อะ ท่อหนึ่งเลยท่อมันดังแล้วก็แบบว่าคันมันใหญ่ขับลำบากในตัวเมืองอะ เอาไว้ค่อยออกทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า ใช้งานในเมืองก็ XMAX แล้วกัน <laughs> ก็ทางนี้มั้ง ว่าให้มอเตอร์ไซค์เข้าไหม ประตูหนึ่ง น่าจะเป็นทางนี้นะมั้ง เนี่ยกูอยู่ข้างประตูหนึ่งเนี่ย มึงเดินไปไหนของมึงเนี่ย อะไรนะ
อยู่หน้าประตูหนึ่ง
ก็กูก็อยู่หน้าประตูหนึ่งเนี่ย กูอยู่หน้าประตูหนึ่งขวามือเนี่ย มึงเดินไปไหนของมึงเนี่ย ไอสัตว์ร้อน มึงเดินมาเลยมึงเดินออกมาสุดสุดถนนเลย เอ้าไอสัตว์ ไหนประตูหนึ่งมึง อันนี้ก็หนึ่ง
เออ นี่กูบอกกูอยู่นี่เซฟตี้
มึงทำทรงผมเหี้ยอะไรเนี่ย
อยู่เซฟตี้มิเตอร์ ไม่คือตอนแรกกูจะไปตัดผมแล้วฟ้าบอกไม่ให้ตัดเพราะว่ากูไว้ตรงเนี้ยกูถูกหวยบ่อย
ทำไมวะ โอ้โหไอ้เหี้ยบ้าหวยอีกแล้วไอ้เหี้ย เกี่ยวอะไรกับหวยวะเนี่ย
ก็กูไว้ตรงนี้แล้ว
จบแล้ว
ฟ้ามันนับสายนับถือมูอะวะ คือไม่ได้ ติดจริง
เดี๋ยวกูลืมกูลืม กูลืมชื่อโรงแรมว่ะ
อะไรนะ
อะไรวะโรงแรมสาธุ
เจ็บอ่ะ ฟ้ามานับถือสายมูไงแล้วกูไว้ทรงลามาแล้วกูถูกหวยบ่อยเข้าใจไหมกูเลยตัดไม่ได้
ไม่เกี่ยวหรอก
กูตัดแล้วเดี๋ยวโลกโชคลาภกูหาย เอาจริงๆมันเป็นความเชื่อ ไม่งั้นกูตัดไปนานแล้ว
มาลุยกันต่อ
นี่รุ่นพี่เหรอ
รถรุ่นพี่รถพี่เหมียว เดินทางกลับโรงแรมต่อครับ
กูไปนั่งอยู่กับทหารน่ะ
มานั่งทำเหี้ยทหาร
เชียงใหม่เชียงใหม่ กับเชียงกงอะ อยู่กรุงเทพดีๆไม่ชอบชอบมาอยู่เชียงใหม่
<laughs> ร้องเพลงเหี้ยอะไรเนี่ย สาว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 ทุกคนสาว ไง ปิดมาให้เร็ว
เอ้ยป้ายทะเบียนอย่างนั้นนะ
เอ้ยป้ายทะเบียนเอาไปซื้อหวยดิเพื่อน เงาไปซื้อหวยดิ
ออกไปแล้วเมื่อคืนหนึ่งหก
ใช่เหรอ
ลาวน้อย
สาวเจียงใหม่เจ้า โอเคทุกคน <laughs> โอเคทุกคน ผมก็ได้รับเพื่อนมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนเจมก็มาถึงที่เชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะพาเพื่อนผมไปหาเที่ยวแอวเหนือกันนะครับผม ไปติดตามชมกันนะครับผมนาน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 มันจะได้ออกมาเที่ยวแบบนี้นะครับผม เพราะปกติเลี้ยงลูกอยู่บ้าน <laughs> ได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อนบ้าง พักผ่อนนะฮะเห็นเพื่อนเที่ยวมันก็คงอยากเที่ยวมันผมแหละผมก็เข้าใจแหละ มันแบบแบบนั่งเครื่องมาเลยอะคิดดูใจไม่ใจอะนั่งเครื่องมาแต่เช้าเลยอะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ยสาว สาวเจียงใหม่เจ้า ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา ผู้สาว ผู้สาวจ๋า ผู้สาว น้องไม่หยัง คอยสีเดียวจำควางทางคอยเฮ็ดหยัง ผู้สาวจ๋า คอยสีเดียวอ๋อเจ้าก็สีเดียวคือคอยบ่ โอ้ไปทางเดียวกันเลย มันเป็นทางของเราใช่ไหมผู้สาวจ๋า เราก็คงต้องจากกันเพียงเท่านี้แล้วกัน บ๊ายบายผู้สาวจ๋า มันต้องเลี้ยวตรงไหนว่าลืม มันต้องแถวๆนี้แหละ จำซอยไม่ได้เว้ย ผู้สาวจ๋าเบรกทำไม เออซอยนี้แหละ ซอยสาม
นี่เราชอบแบบเป็นบ้าเลยเหรอ
ฮอดแล้วเจ้า ถึงแล้วเจ้า
แอมสาธุอะ
สาธุเด้
สาธุประดิษฐ์
สาธุจ้านี่แหละ <laughs> ร้อยห้าสิบครับน้อง
ไม่มี
ไอ้เหี้ยกูขับแก๊ปนะมึง